ที่นี่น่ะบรรยากาศดีจังเลยนะคะว่าไหมนั่นสิครับออแต่น่าเสียดายข้าคงต้องกลับก่อนเดี๋ยวก่อนอ,อวันหลังข้าชวนเจ้าออกมาอีกได้ไหมพพี่ๆๆๆพอเลยพอเลยคือตั้งใจฟังนะ เราอ่ะเป็นพระรองทำดีแค่ไหนหนางเอกเก็ไม่รักหรอกเชื่อในรักแท้ทเทเเี่ยวไรเที่ยวขือเงี้ยชีวิตดีเงี้ยพระพระรองผมมานะก็มึงนั่นแหละพี่คือฟีลแบบเป็นเจ้าชายโตในปราสาทราชวังอย่างเงี้ยใครๆเขาก็รู้กันหมดอนะว่าเป็นพระรองพระเอกนว่น ون. ชีวิตแบลเกาวอย่างเงี้ยเลยพ่อเป็นใครหาแม่เนี่ยโดนมูปากระตายอย่างนี้มีปุ่มตัวป้องไม้ภายด้วยคอนฟิกพวกนี้มีปะผมไม่น่ารักหรอกครับคือหน้าอย่างพี่อะโทษนะ มีแต่คนดูเท่านั้นแหละที่รักพยายามแค่ไหนอะนางเอกเขาก็ไม่รักหรอกเนี่ยดูวิวภาคไทยมาเยอะเพราะวิวมีซีรีส์เกาหลีภาคไทยมากที่สุดสนุกเต็มตาแบบไม่ต้องอ่านซับกับภาคไทยหรือภาคถิ่นให้ฟินเต็มจอยอยากดูซีรีส์เกาหลีภาคไทยมากที่สุดต้องดูที่วิวจริงๆแล้วเราอยู่ในโฆษณาแอปวิวเหรอ